i วันนี้มาเจอกับครูก,ก้อยอีกแล้วนะคะวันนี้ครูก,ก้อยจะมีอาชีพมาแนะนำเด็กๆคุณครูจะสอนเรื่องหน่วยอาชีพในฝันของหนูๆไงคะตอนนี้หนูๆคิดบ้างหรือ,อยังคะว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรถ้าเด็กๆยังไม่ได้คิดวันนี้คุณครูจะมีอาชีพต่างๆมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักและก็ จะมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะมาค่ะเด็กๆคุณครูมีภาพให้เด็กๆดูมาดูซิว่าภาพนี้คืออาชีพอะไรคะค่ะถูกต้องค่ะทหารปกป้องบ้านเมืองต่อไปคืออาชีพอะไรคะ อ้าวถูกต้องค่ะตำรวจปราบปรามผู้ร้ายต่อไปอาหารนี้เราเห็นกันอยู่ทุกวันเวลามาโรงเรียนคุณครูนั่นเองรอเชี่ยวอ้าวอาชีพนี้เราเห็นที่โรงพยาบาลค่ะก็คือคุณหมอและเราก็เห็นอีกอาชีพหนึ่งคือน่ารักไหมคะ อาชีพนี้ก็คืออาชีพนางพยาบาลอาชีพต่อไปก็คือแต่งตัวเท่อยู่บนเครื่องบินก็คือนักบินหรือว่ากัปตันต่อไปก็คืออาชีพมีรถดับเพลิงด้วยพนักงานดับเพลิงถูกต้องแล้วคะ่ะอ้าว แต่งตัวเท่ๆขับขับรถรับส่งผู้คนก็คือวินมอเตอร์ไซค์อันนี้อาชีพทำอาหารให้เราทานก็คือเชฟค่ะถูกต้องกระดูกสันหลังของประเทศชาติก็คืออาชีพอะไรคะชาวนาค่ะเก่งมากเลย ต่อไปสร้างบ้านให้เราอยู่สร้างสิ่งต่างๆก็คือวิศวกรถูกต้องแล้วค่ะอ้าวเวลาเกิดอุบัติเหตุเราจะเห็นอาชีพนี้ค่ะอาชีพอาสาสมัครกู้ภยัยอ้าวต่อไปเด็กผู้หญิงชอบแต่งตัวสวยๆก็คืออาชีพอะไรคะทำงานบนเครื่องบินแอร์ออสเตร อันนี้เด็กๆชอบจอบเข้าไปเจอไหมคะพนักงานเซเว่นไงคะอ่าเก่งมากเลยคะ่ะว้าวสำหรับนักซิ่งก็คืออาชีพนักแข่งรถคะ่ะเก่งมากเลยคะ่ะต่อไปคุณครูจะมีนิทานให้เด็กๆด,ดูเชิญเลยเลยคะ่ Kids Channel. วะ Indie ว ตอนโตขึ้นหนูอยากเป็นวันนี้ที่โรงเรียนคุณครูสอนให้น้องเป็ดอินดี้และเพื่อนๆรู้จักคําว่าอาชีพคุณครูอธิบายว่าอาชีพคือหน้าที่ของทุกๆคนในสังคมอย่างน้องเป็ดและเพื่อนๆเองก็มีอาชีพเป็นนักเรียนซึ่งมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเมื่ออธิบายจนจบแล้วคุณครูก็ถามว่า เอาล่ะมีใครยกตัวอย่างอาชีพอื่นๆได้บ้างจ้าเด็กๆได้ยินก็ยกมือแย่งกันตอบแม่หนูทำอาชีพค้าขายค่ะขายขนมเคก้กขนมปังแล้วก็น้ำปัน่นพ่อผมเป็นหมอครับมีหน้าที่รักษาคนป่วยคนเจ็บที่โรงพยาบาลน้าของหนูเป็นครูค่ะสอนวิชาภาษาไทายอยู่ที่โรงเรียนในต่างจงาังหวัดเก่งมากเลยจ้ะทุกคน ถ้าอย่างนั้นครูจะให้ทุกคนไปคิดดูนะจ๊ะว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรกันแล้วทำไมถึงอยากทำอาชีพนั้นแล้วพรุ่งนี้มาตอบครูอันนี้ไม่ใช่การบ้านนะจ๊ะแต่เป็นหัวข้อที่ครูอยากให้ทุกคนลองคิดดูนะแล้วคุณครูก็บอกเลิกชั้นเรียนเด็กๆจึงเก็บของเข้ากระเป๋าเตรียมตัวกลับบ้านแต่น้องเปดยังทำหน้าครุ่นคิดอยู่เพราะเมื่อครู่ที่ครูถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร น้องเป็ดยังคิดไม่ออกเลยแล้วพรุ่งนี้จะตอบคุณครูว่ายังไงดีน้องเป็ดรู้สึกสงสัยว่าจะมีใครเป็นเหมือนตัวเองหรือเปล่าจึงถามเพื่อนๆว่านี่นี่ทุกคนคิดกันได้แล้วหรอว่าตึลนอยากเป็นอะไรยังไม่แน่ใจเลยบอลลูนอยากเป็นครูเหมือนแม่แต่ก็อยากเป็นหมอเหมือนพ่อนะส่วนเราอยากเป็นชาวสวนเหมือนคุณยายบ้านคุณยายทั้งกว้างทั้งใหญ่ ลูกต้นไม้ผลไม้เก็บกินส,สดๆนะอ,อร่อยมากโอ้โหดีจังเลยคุณแม่เคยบอกว่าร้านขนมที่บ้านทำมาตั้งแต่รุ่นคุณยายคุณแม่รับช่วงมาเราก็คงต้องรับช่วงต่ออีกทีนะจ้าเมื่อได้ฟังคำตอบของเพื่อนๆแล้วน้องเป็ดก็คิดตามทุกคนมีอาชีพที่อยากทำกันแล้วทั้งนั้นเลยแต่น้องเป็ดยังคิดไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าครุ่งนี้บอกคุณครูไปว่ายังคิดไม่ออกต้องโดนเพื่อนๆหัวร้อยเหาะแน่ๆเลยตกค่ำนัวใกล้จะได้เวลานอนคุณแม่ก็มาถามน้องเป็ดว่าน้องเป็ดทำการบ้านเสร็จหมดแล้วหรือยังจ้าลูกได้เวลาเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะเมื่อคุณแม่เตือนน้องเป็ดจึงนึกขึ้นได้ว่าลืมการบ้านไปหนึ่งชช้น ซึ่งการบ้านนั้นก็คือการตอบคุณครูว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเมื่อนึกขึ้นได้น้องเป็ดก็ตอบคุณแม่ว่าน้องเป็ดลืมไปเลยค่ะว่าคุณครูให้กลับมาคิดว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรน้องเป็ดยังไม่รู้เลยว่าอยากทำอะไรเพื่อนๆบางคนก็อยากทำอาชีพเดียวกับพ่อแม่ตอนโตบางคนก็บอกว่าจะเป็นชาวสวนเหมือนคุณยาย แล้วน้องเป็ดก็เล่าให้คุณแม่ฟังว่าเพื่อนๆบอกว่าอะไรบ้างเมื่อคุณแม่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็บอกกับน้องเป็ดว่าอืมแม่เองตอนเป็นเด็กอายุเท่าน้องเป็ดก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันจ้าน้องเป็ดจะคิดไม่ออกก็ไม่แปลกหรอกไม่ใช่แค่น้องเป็ดคิดไม่ออกหรอกนะ หลายคนที่อายุมากกว่าน้องเป็ดก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันพรุ่งนี้น้องเป็ดจะบอกคุณครูว่ายังไงดีล่ะคะก็ตอบไปตามตรงสิจ๊ะว่าน้องเป็ดคิดยังไงตอนนี้ให้น้องเป็ดหาสิ่งที่ชอบสิ่งที่อยากเรียนก่อนก็พอแล้วคุณครูก็บอกไม่ใช่หรอจ๊ะวันนี้ไม่ใช่การบ้านมันไม่มีคำว่าถูกหรือผิดหรอกว้้ยสินี่ไม่ใช่การบ้านนี่นาะเราตอบไปตามตรงก็พอแล้ว พอคิดได้แบบนี้น้องเป็ดก็สบายใจขึ้นหายกังวลไปเยอะแล้วจึงรีบเข้านอนในชั่วโมงเรียนวันรุ่งขึ้นเด็กๆถูกเรียกให้ตอบทีละคนแต่ละคนตอบอย่างมั่นใจพร้อมกับเหตุผลที่อยากทำอาชีพนั้นๆอย่างเช่นชอบกินขนมก็อยากเป็นคนทำขนมหรือเห็นคุณพ่อทำงานอย่างขยันขันแข็งก็อยากทำอาชีพเดียวกับคุณพ่อ ส่วนน้องเป็ดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ก็นั่งกระสับกระส่ายเพราะว่าดูเหมือนเพื่อนๆทุกคนจะคิดได้หมดเลยว่าอยากเป็นอะไรโอละ่ะตอบได้ดีมากจะ้ะต่อไปน้องเป็ดพูดได้เลยจะ้ะน้องเป็ดได้ยินคุณครูเรียกก็สะดุ้งเพราะมัวแต่คิดมากเลยไม่รู้ว่าถึงคิวตัวเองแล้วน้องเป็ดลุกขึ้นตอบคำถามอย่างตะกุกตะกากเล็กน้อยืม น้องเป็ดยังไม่รู้ค่ะตัวเองโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรแต่คุณแม่บอกว่าไม่จําเป็นต้องเร่งรีบตอนนี้ให้น้องเป็ดตั้งใจเรียนลองทําอะไรหลายๆอย่างที่สนใจเมื่อหาว่าเราชอบอะไรถนัดอะไรเมื่อรู้ว่าเราถนัดอะไรหรือชอบอะไรแล้วเราก็จะรู้อาชีพที่ใช่สําหรับเราค่ะคุณครูได้ยินคําตอบของน้องเป็ดก็ยิ้มให้ แล้วอธิบายให้เด็กคนอื่นๆเข้าใจที่น้องเป็ดพูดถูกต้องแล้วจ้ะบางคนรู้แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรค่อยๆหาคำตอบไปนะจ๊ะน้องเป็ดได้ยินแล้วก็ลองอกดีใจที่ตอบคุณครูตรงๆเหมือนที่คุณแม่แนะนำ หลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆคนอื่นที่ยังตัดสินใจไม่ได้เหมือนกันแต่ทุกคนก็บอกคุณครูว่าจะเริ่มคิดอย่างจริงจังแล้วก็ลองทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนที่น้องเป็ดพูดเพื่อนๆคงเคยถูกผู้ใหญ่ถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรกันมาบ้างแล้วหลายคนก็ตอบได้หลายคนก็ตอบไม่ได้และก็อาจจะมีบางคนที่อยากทำหลายๆอาชีพ ซึ่งคำตอบเหล่านี้ไม่มีคำว่าผิดเลยนะคะเหมือนอย่างที่น้องเป็ดพูดนั่นแหละค่ะถ้าใครยังไม่รู้ว่าอยากทำอะไรก็ต้องลองทำหลายๆอย่างไม่แน่ว่าอะไรที่เราไม่เคยลองทำอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ถนัดจนกลายเป็นอาชีพที่ใช่สำหรับเราในอนาคตก็ได้นะคะ